พงศ์ channel สวัสดีครับ วันนี้นำภาพบรรยากาศลมและ สายฝนมาฝากเพื่อนๆทุกคนครับ นี่คือตอนนี้กำลังตกครับ ให้ภาพและเสียงบรรยายไปเรื่อยๆนะครับ มาแล้วครับมาแล้วณใต้เพิงพัก ของเรานี่ครับ นำภาพบรรยากาศฝนตกและเสียงฟ้า เสียงฝนนะครับ มาฝากเพื่อนๆ มาแล้วมันมาแล้วครับฝนเอ้ยฝน ตอนนี้ก็ต้องหลบแล้วครับ หลบฝนไปก่อนออกไปทำอะไรไม่ได้ครับ มีฟ้าแลบแป๊บๆด้วยนะครับทั้งเสียงฝนเสียงฟ้าทั้งลมครับมาด้วยกัน โอ้ยบ้านใครฝนตกบ้างครับช่วงนี้ โน่นมาแล้วครับมืดมาเลย ฟังเอาครับพี่น้องเสียงฟ้าครับเสียงฟ้า ฟ้าร้อง พร้อมกับฝนตกครับ นี่คือบรรยากาศบริเวณโดยรอบแม่น้ำลำปาวของเรา ทั้งฝนทั้งลม ถ่ายมุมกว้างให้เพื่อนดูครับ นี่ครับ ฝนตกมาแล้ว นี่ก็เล้ากบของเราครับเล้ากบ คอกกบบ่อปลา ฝนมาแรงเลยครับมาแรงแล้วตอนนี้ ขาวโพลนมาเลย มองไกลๆนู่นแหละครับฝนเห็นไหมครับพี่น้อง ฟังภาพและเสียงจากธรรมชาตินะครับ บ้านใครฝนตกบ้างครับตอนนี้ นี่คือจุดหน้าที่ตำบลท่าลี่ อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีครับ ฝนกำลังตกหนักมากเลยครับ นอนฟังเสียงฝน อยู่ใต้กระท่อมน้อย นี่คือบรรยากาศโดยทั่วไป นี่คือเพื่อนสี่ขาของเราครับ เข้ามาทักทาย กลัวฝนแล้วครับ กลัวฝน ไม่รู้จะไปไหนครับ สวัสดีครับ นี่ก็คือเพื่อนคลายเหงาครับ เพื่อนคลายเหงา เวลาอยู่คนเดียวของเราครับ ทั้งฝนทั้งลม แล้วก็คือแม่น้ำลำปาวของเราครับ อยู่ไกลๆโน้นมองเห็นนะครับ อีกด้านหนึ่ง นี่ก็คือป่าต้นข่าของเรา แล้วก็ต้นไผ่ของเรานะครับ ปลูกไว้ใช้สอย ปลูกไว้กินหน่อ ทำหน่อไม้ดอง หน่อไม้สับ เก็บไว้กินนานๆครับ หน้าแล้ง เวลาไม่มีหน่อไม้ก็จะเอาออกมากิน ออกมาทำกับข้าวกันครับ โอ้ ลมครับลม ดูใบไม้พัดปลิวไปนะครับ ลมแรงนะครับ พอสมควรทีเดียว นำบรรยากาศฝนตกมาฝากเพื่อนๆชาวกรุงที่ พอตกมาก็น้ำท่วม นี่ตกมาก็ซึมลงดิน ไหลลงแม่น้ำลำคลอง ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พงศ์คนบ้านนา channel ครับผม เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่หัดทำนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับผม พบภาพบรรยากาศงานบุญหรืองานเลี้ยงต่างๆ ของชาวบ้านก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆทุกคนครับ ถ่ายไปเรื่อยๆ เพราะเรายังไม่มีประสบการณ์ครับ ยังไม่มีผู้ติดตามเยอะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆทุกคนครับ โน่นครับฝนครับฝน นี่คือแม่น้ำลำปาวของเราครับ สุดลูกหูลูกตาเลยครับ ฝนตกพรำๆ นี่ก็เสียงฟ้าร้องครับ เสียงฟ้าร้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ